รวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก EP 4 รากเหง้าที่ 3 การประกาศความตั้งใจ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง การประกาศความตั้งใจ ใช้เมื่อเราต้องการผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้า เพื่อไม่ให้ล้มเลิกความตั้งใจ หลังจากการตัดสินใจไปแล้ว การประกาศความตั้งใจของเราจะทำให้คนรอบตัวเรารับรู้ และที่สำคัญจะทำให้เราไม่ออกนอกเส้นทาง ไม่หาข้อแก้ตัวเพื่อที่จะล้มเลิก ดังนั้นหากคุณต้องการบรรลุเป้าหมาย คุณต้องประกาศมันออกมา บอกให้โลกรู้ว่ากำลังมุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้นำ ยิ่งต้องให้ความสำคัญ เพราะถ้าคุณเป็นผู้นำประเภท ไม่กล้าเสี่ยง และไม่ประกาศความตั้งใจ ถึงคุณจะทำงานหนักแค่ไหน ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร จงเป็นผู้นำที่กล้ารับและกล้าเสี่ยง โดยการประกาศเป้าหมายของตัวเองออกมาอย่างชัดเจน เมื่อทำงานไม่ได้ตามเป้าหมาย ความล้มเหลวจะเป็นปุ๋ยชั้นดี ที่จะทำให้ผู้นำประเภทนี้เติบโต ในขณะที่ผู้นำที่ไม่ประกาศเป้าหมาย ไม่เคยล้มเหลว แต่เขาก็ไม่เติบโตเช่นกัน ดังนั้นเมื่อคุณตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วจงประกาศมันออกมา เพื่อให้คนรอบข้างคุณเกิดความมั่นใจ รวมถึงตัวคุณเองด้วย รากเหง้าที่ 4 ที่เราต้องฝังลงไปในจิตสำนึกของเราก็คือ ความเชื่อ ทุกความสำเร็จและทุกสถานการณ์ที่เราเจอจะทำให้เราผ่านมันไปได้ ด้วยการรักตัวเอง ไม่ว่าเรื่องใดที่เกิดขึ้น ถ้าเรารักตัวเอง เราจะเห็นวิธีแก้ปัญหา และหัวใจของการรักตัวเองก็คือ การโฟกัสสิ่งที่ทำได้ และเหนือสิ่งอื่นใด คุณต้องเลือกที่จะเชื่อตัวเอง เพราะคนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนมากจะเชื่อในตัวเอง แม้ความฝันของเขาจะเป็นสิ่งที่เหลวไหลในสายตาคนอื่น แต่เขาก็มุ่งมั่นตามความฝันให้มันเป็นจริง โดยไม่ลังเลสงสัย เขาจะเชื่อและทุ่มเทกายใจ เพื่อทำให้เป้าหมายเป็นจริง การเชื่อจะทำให้ร่างกายและจิตใจของเราทำงานสอดคล้องไปกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ และตัวอย่างที่ดีที่สุดในการประกาศเป้าหมายในขณะที่มองไม่เห็นอะไรเลย นั่นก็คือแจ็ค หม่า เจ้าของอาลีบาบา ที่เริ่มต้นจากตึกพื้นที่แค่ 66 ตารางเมตร จนกลายเป็นเศรษฐีระดับโลก และคำที่คุณจะต้องจำให้ขึ้นใจก็คือ ฉันทำได้ รากเหง้าที่ 5 ความศรัทธา ถ้าคุณไม่ศรัทธาในสิ่งที่ทำ คุณจะไม่สามารถทำมันได้ ความศรัทธาจะอยู่ในจิตใต้สำนึก และไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ และมันจะแสดงออกมาอย่างตั้งใจ คำถามคือ คุณเชื่อไหมว่าตัวเองจะได้ทุกสิ่งที่ต้องการ เป็นคำถามที่ตอบยากมาก ความสำเร็จจะเกิดจากความเชื่อ เพราะมันน่าเชื่อ แต่เราต้องเชื่อเพราะว่าเราเชื่อมันจริงๆ และอีกคำถามหนึ่งก็คือ คุณจะให้คะแนนความเชื่อในตัวเองกี่คะแนน ถ้าคุณให้1คะแนน แสดงว่าคุณไม่เชื่อตัวเองเลย ถ้าคุณให้5คะแนน แสดงว่าคุณเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ถ้าคุณให้ตัวเอง10คะแนน แสดงว่าคุณจะทำมันสำเร็จ แล้วคุณให้ตัวเองกี่คะแนน เพราะความเชื่อคือเชื้อไฟที่คุณจะพาไปสู่เป้าหมาย ซึ่งมันจะต้องลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณให้คะแนนตัวเอง 1-5 คุณต้องให้เวลาในการรักตัวเองให้มากขึ้น จงให้เวลาอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมง เพื่อที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณเชื่อในตัวเอง 100% คุณต้องจัดสรรเวลาให้กับตัวเองในการออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ประกาศความตั้งใจ อ่านหนังสือ มันคือกิจวัตรที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณทำซ้ำ คุณจะเกิดความศรัทธา ถ้าคุณทำซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณจะเกิดการพัฒนาอย่างมหาศาล และมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น รากเหง้าที่ 6 คือความมั่นใจ คนส่วนมากอยากรวย แต่กลับคิดถึงคนรวยในแง่ลบ เป็นคนไม่ดีและหลอกลวง ในขณะที่ตัวเองก็อยากเป็นคนรวย และความมั่นใจจะออกมาจากรากเหง้าของความศรัทธา เราต้องฝึกตัวเองไปในทิศทางที่ต้องการ สาเหตุที่ความศรัทธาไม่ทำให้เกิดความมั่นใจ เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึก ไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ การคิดลบกับเป้าหมายทำให้เราเกิดความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจในการลงมือทำ ดังนั้นคุณต้องหาตัวอย่างให้มากพอ ใครๆก็ทำได้ แล้วทำไมคุณจะทำมันไม่ได้ล่ะ แล้วบอกกับตัวเองว่า คนอย่างฉัน ถ้าคิดจะทำอะไร ต้องทำให้สุด แล้วยืดอกตะโกนมันออกมา คุณต้องมั่นใจว่าคุณทำได้ทุกอย่าง แล้วผลักตัวเองไปให้สุด เพราะถ้าเราไม่มั่นใจ และมีใจรักอย่างจริงจัง เราจะไปไม่ถึงเป้าหมาย เพราะความฝันก็ต้องการคุณ เท่าๆกับที่คุณต้องการมันเหมือนกัน รากเหง้าที่ 7 คือการตั้งคำถาม ถ้าเราตั้งคำถาม เราจะหนีคำตอบไม่ได้ คำถามเป็นรากเหง้าสุดท้ายที่จะช่วยให้เราบรรลุความมั่งคั่ง มันมีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ การตั้งคำถามกับตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไร เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งมันจะทำให้เรามีกระบวนการในการตอบ แล้วมันจะส่งเสริมเราให้เติบโต และในยามที่เจอวิกฤต คนสำเร็จจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราคิดอย่างไรกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่กำลังเผชิญอยู่ จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างไร เราได้เรียนรู้อะไร และเมื่อมันจบลง เราจะรับมืออย่างไร และเราทุกคนไม่อาจหลีกเลี่ยงปัญหาและความกังวลไปได้ แต่ถ้าเราตั้งคำถามและเตรียมรับมือ เราจะได้คำตอบ คนสำเร็จทุกคนล้วนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่พวกเขาจะตั้งคำถามและไม่ยอมหยุดที่จะฟันฝ่าให้ผ่านพ้นปัญหาไปให้ได้ และหลังจากนั้นเขาจะลงมือทำทันที รูปแบบการตั้งคำถามจะมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามาก การตั้งคำถามที่ชัดเจนจนเป็นนิสัย จะทำให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายได้ ซึ่งคำตอบที่มาง่ายๆ จะไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณต้องจำไว้ว่ามีคนมากมายที่รู้คำตอบที่คุณพยายามหามาก่อน คุณแค่เรียนรู้ แค่คุณไม่ท้อและค้นหา คุณจะเจอว่าคำตอบมันอยู่ตรงหน้าคุณนี่เอง และนี่คือรากเหง้าทั้ง 7 ข้อที่เป็นสาระสำคัญของ Wealth Thinking ชีวิตคนเราก็เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องการการดูแลให้ออกดอกออกผล เราจะทำอย่างไรให้ต้นไม้ของเราแข็งแรง ซึ่งเราจะต้องหยั่งรากลึกให้เขาลงไปในดินอย่างมั่นคง ถ้ารากของเขาลงไปลึกเท่าไหร่ ต้นก็จะมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น เพื่อที่เขาจะได้ต้านทานพายุที่พัดกระหน่ำมาใส่ได้ ถ้าคุณอยากทำความฝันให้สำเร็จ อย่ากระตือรือร้นแค่ตอนแรก อย่าหมดความมุ่งมานะ เมื่อกาลเวลาผ่านไป อย่าล้มเลิกความพยายามบนเส้นทางแห่งความฝัน งานทุกอย่างต้องมีลำดับขั้นตอน ถ้ามีคำถามว่า ตอนนี้ความฝันของคุณคืออะไร คำตอบของหลายๆคน คือการอยากออกจากงาน อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากเที่ยวพักผ่อน แต่ก็มีไม่กี่คนที่อยากเป็นที่สุดในงานที่ตัวเองทำอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถ้ายังไม่เต็มที่กับงานที่กำลังทำอยู่ คุณจะรวยได้อย่างไร ถ้ายังไม่เคยทุ่มเทจนสุดความสามารถ ดังนั้นจงทำให้ดีที่สุดเสมอ เพราะวันหนึ่งเราจะได้เก็บเกี่ยวอนาคตจากเป้าหมายที่เราปลูกไว้ เรามาดูกันว่า แก่นของคำว่า Wealth Thinking คืออะไร ความคิดที่มั่งคั่งก็คือการสร้างมโนภาพ การทำความฝันให้เป็นจริง เราต้องใช้จิตสำนึก 10% และจิตใต้สำนึกอีก 90% การคิดผ่านจิตสำนึกมีขอบเขตจำกัด แต่ความคิดที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกนั้นไร้ขอบเขตและมหาศาล เราสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยการใช้จิตสำนึกควบคุมสิ่งที่สามารถควบคุมได้ และให้จิตใต้สำนึก 90% ทำงานให้แบบอัตโนมัติ เพื่อบรรลุเป้าหมาย ซึ่งความแตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลว คือความสามารถในการควบคุมจิตใต้สำนึก ซึ่งเขาจะทำงานอย่างแข็งขัน ในขณะที่จิตสำนึกเลือนลางนั่นเอง นั่นก็คือ 10 นาทีก่อนที่เราจะหลับ และ 10 นาทีตอนที่เราลืมตาตื่น คุณต้องพูดสิ่งที่อยากได้ อยากให้สำเร็จประมาณ 100 ครั้ง และติดต่อกัน 100 วัน ถ้าคุณทำได้ ความฝันของคุณจะกลายเป็นความเชื่อ และความเชื่อจะกลายเป็นความศรัทธา การใช้จิตใต้สำนึกคือวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ แถมเป็นเครื่องมือที่ราคาถูกที่สุดด้วย ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าพลังของความคิด หัวใจ กฎแรงดึงดูด หรือ Wealth Thinking การทำงานหนักไม่ได้ช่วยให้เรารวย ลองดูชีวิตคุณตอนนี้ คุณไม่ได้ขี้เกียจ และคุณก็ทุ่มเทกับงานมากกว่าใครๆ คุณมีความตั้งใจและขยัน ดังนั้นเราต้องเอาแนวคิดของความมั่งคั่งมาประยุกต์ใช้กับชีวิต แล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่ฝัน เราจะสำเร็จเมื่อคิดถึงอนาคตอย่างจริงจัง ซึ่งการทำสมาธิจะช่วยเราได้มาก เพราะการทำสมาธิช่วยลดความเครียด เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ และพัฒนาจิตใจ คนสำเร็จมากมาย บรรลุเป้าหมาย เพราะการทำสมาธิ และพวกเขาก็เอาสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ซึ่งเคลลี่ก็ทำเช่นกัน เธอทำสมาธิวันละหลายชั่วโมง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้เธอเกิดไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง การทำสมาธิทำให้เราไม่กังวลและลงมือทำสิ่งที่คิดได้เลย และวิธีทำสมาธิที่เคลลี่แนะนำคือ การฝึกสร้างมโนภาพ การจินตนาการถึงชีวิตในอุดมคติ และการฝังภาพนั้นลงไปในจิตใต้สำนึก ซึ่งเราจะทำทุกวันจนกว่าจะบรรลุความมั่งคั่ง เราต้องใช้ชีวิตอย่างฉลาด มีเป้าหมาย โฟกัสสิ่งที่อยากได้ สถานที่ที่ต้องการจะไป และที่สำคัญ อย่าคิดในสิ่งที่ไม่อยากได้เด็ดขาด และพยายามให้สิ่งที่ต้องการแทรกซึมเข้าไปในตัวเราจนเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตใจ เพราะเหตุที่ความปรารถนาที่เราตั้งใจอยู่กับเราได้ไม่นาน เพราะเรามีความคิดลบๆ เก่าๆ ที่มันฝังตัวอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งมันจะส่งความคิดใหม่ๆขึ้นมาในทุกๆ 3 วินาที ไม่ว่าเราจะต้องการหรือไม่ เขาจะจำทุกอย่างที่เห็น ฟัง และรับรู้มาตั้งแต่เด็ก มันจะบันทึกทุกช่วงเวลา และเมื่อถึงเวลาจำเป็น เขาจะแสดงตัวออกมา ซึ่งสิ่งที่คน 1% ทำก็คือ การใช้วิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูด พลังความคิด การสร้างมโนภาพ หรือจินตนาการ มันเป็นเคล็ดลับของคนสำเร็จ ความทรงจำในจิตใต้สำนึก ถ้าเรานำมาใช้ในทางที่ดี มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จชั้นยอด และหัวใจของการสร้างมโนภาพก็คือ การรักษาความตั้งใจแรกของเราให้อยู่ยืนยาวนั่นเอง การสร้างมโนภาพจะช่วยล้างข้อมูลผิดๆในจิตใต้สำนึกที่เราต้องการลบออก ซึ่งข้อมูลลบๆจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเราได้อย่างรวดเร็วมาก ยิ่งถ้าเราเผชิญกับความล้มเหลวมาไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง เราจะคิดว่าตัวเองจะไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้ ซึ่งจิตใต้สำนึกจะสะท้อนออกมาอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้คุณถูกผูกติดอยู่กับเสาที่มีชื่อว่าฉันทำไม่ได้ แม้คุณจะมีพลังเพียงพอที่จะล้มเสานั้นลง แต่คุณก็ไม่ทำ เพราะการสร้างภาพผิดๆจะทำให้คุณไม่ยอมขยับไปไหน แต่เมื่อไหร่ที่คุณบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว EP หน้าเรามาดูกันว่าวิธีสร้างมโนภาพที่จะช่วยให้คุณสร้างโลกในจิตใจของคุณได้อย่างแข็งแรง มันต้องทำอย่างไร และคุณจะได้ความมั่งคั่งมาอย่างมหาศาลเหมือนกับเคลลี่ ซึ่งคุณก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ